Selamat datang hello hello กุ๊ก
ให้พี่โก้เรา
Hello selamat malam
ห้องเรามาแล้ว นี่ senior is suit blue suit blue hello
อยู่ชั้นไปรอด
ไอ้นี่
มึงจะฮีโร่อีกนานไหม
โอเคโอเคบ๊ายบาย เข้าอยู่ปะลมอ่ะเข้าอ่ะ ไม่หาย
ถึงเหรอวะไกลจัด
วิธีทำลาบผมนี่เฮียอย่างชอบ พี่ครับดราม่าจบแล้วจบด้วยการอะไร
อย่าติด อะไร อย่าติดเล่นนี่คืออาชีพพวกมึง เดี๋ยว
ดราม่าเรื่องประกัน7 วันใช่ครับ กันใจ7 วัน
แต่หน้าจอผมแม่งลงเศรษฐีนะเว้ยพี่เมื่อกี้เนี่ย
อะไรนะ
ดราม่าจบด้วยการคืนเงินแล้วฮะ พี่โก้มีคนมาเมนละ วายมาเมนบอกว่า
แล้วของ
จบด้วยการคืนเงินก็คืนของนะพี่
ของก็คืนของ
มีว่าคืนเงินไม่คืนของ
ก็แย่ละ
แต่ว่าชื่อเสียงมันก็คงจะไปอ่ะ ก็คงจะสั่นคลอนอยู่พักหนึ่ง
เฮ้ยเฮียมีคนลงใครอยู่เศรษฐีอะไอ้ใครอยู่เนี่ย
ผมอยู่หนามมวย
ผมไม่อยู่กับพี่เนี่ย
ไม่ใช่อะไรวะ คาสิโนอะยิงดิ ไม่คาสิโน
ไอ้กล้อง
ไอ้แล้วกล้องมันไม่เปิดไมค์วะ
ไม่วะฮัลโหลฮัลโหล
แล้วจะหนีทำไมอะ เอาแล้วมึงจะหนีทำไมวะ มันก็ไม่มีปืนมันเพิ่งลง โอ้โหกูละปวดหัวเลย
พี่ก้องมาได้ปืนแล้วพี่ ก้องบอกมันไม่ได้เล่น
แต่ตัวมีโทรศัพท์ใหม่แล้ว ผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ใหม่นะครับถ้ามันมีปัญหาอย่างนี้ก็ต้องคืนนะครับ เฮ้ยอยู่หน้ารถ
เหลือตัวเดียวแล้วปะ
ประเด็นนะอยู่ข้างบนชั้นสองตักบันไดอยู่
ถ้าคืนไปจบก็ไม่มีปัญหา
เดี๋ยววิ่งมา แป๊บ
จะเลย
กล้องมากล้อง
หาปืนดีๆ
โอเค มา
เข้านะ
ส่วนมาพี่โก้
อะไรตัวหนึ่งไปไหนอะ
บอฮู้คือกัน
ไม่รู้อ่ะมันลงเต็มที่เลย
เศรษฐีไหนของมึงอีกวะ
ไม่ใช่เศรษฐีเออใจเย็น
โอ้
กูหลอนหมดแล้วไอ้เหี้ย เห็นมึงพูดเศรษฐีกูเศรษฐีเหี้ย
มันบั๊กเหรอวะ เออมีตัวหนึ่ง
ตรงหน้าตึกกู
บนข้างบน
ไม่ใช่ตัวเดียวนะ หรือว่าตัวเดียววะ
เสียงหนึ่ง
ตัวเดียวเปล่า
เสียงหนึ่ง ไปขึ้นเลย
ก็ L L L
เอ้า
ชั้นเนี่ยเบียร์
ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นมาดิ
เช็คก่อนดิพี่โก้ข้างบนข้างบนชั้นบนชั้นบน
ชั้นบน
โอเคโอเค
แบบนิ่งๆนี่
ชั้นบนนี่คือบนไหนยอดเลย
ห้อง ห้องขวาเหลือ L เหลือ L
เหลือตัวหนึ่งอ่ะยังดาวอยู่นะ
L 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 หรือปั๊มวะ
อยู่หน้ารั้ว
รั้วไหนวะเอิญ
ไม่ไอหลังใจเย็นอะแถวบ้านนี้ตัวนึงเสียงขยับ
มานี่แล้วมานี่แล้ว
Enemies ahead!
บ้านเล็กบ้านเล็ก
ล็อกเขาอยู่
หน้าเอิญ
เฮ้ยมีคนขาดเอ้ยมีคนหมอบอยู่
บ้านนี้บ้านนี้พี่บ้านนี้บ้านนี้
โอเคเอาหนึ่งกำลังไปเช็ด
ตายเลยวะเยี่ยแม่งเดินลงมาครับ
อ้าวรถตี้เนี่ยตี้
ไม่รู้ตัวเดียวกับตึก L ป่ะ
มัน L ยังมีอยู่ใช่ไหมตอนนั้น
เขาจะเคยได้กับพี่โก้เดี๋ยวนี้เห็นเป็นล่าสุดว่าจบแล้วคือไงต้องรอดราม่าก่อน
เอ้ย
ข้ามไป
ไม่ทราบ
ฟาร์มไป
แต่ผมอยากได้ iPhone 12 ครับมีใครสนับสนุนนะครับไม่มีดราม่าแน่นอนครับผมได้ฟรีมาผมจะนิ่งกิ๊บขึ้นหิ้งขอบคุณด้วย
นี่ไม่
รับรอง
ทราบกันเขาคืออะไรครับครับผมรับดูแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โก้สรุปผมต้องสอบต่อพี่ไม่สอบย้ายค่ายไม่ต้องเป็นไอ้นี่วะพี่1 เดือนนะ
สอบไปที่เดือนหน้า
ท
นไป
หาปืนก่อน
ช่วยค่าอาบน้ำครับเขาปลดล็อกดาวน์แล้วโอ้โหขอบคุณคุณไม้สุทธินีด้วยนะครับดาว 1,500 ดวงขอบคุณครับ
จิวหายคนเขียนแม่งเอาท้าตีกูไอ้สัส
ขอบคุณนะครับ
เขียน
ไงนะรอ
เดี๋ยวแคนดี้แม่งล่อแม่งเลยแคนดี้แม่งลงทับเหมือนเดิม
นั่นแหละพี่น้อยหน่าเบลรอ12อยู่พี่
เฮ้ยลมไข่เข้าวะเนี่ย
ไม่เรื่องอะไรครับอ๋อไม่มีอะไรครับดราม่าจบแล้ว
ตอนแรกผมเอาลมจ่อโทรศัพท์เลยนะเว้ยพี่โก้แม่งลมแม่งยังไม่เข้าเลยตอนนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ Streamlabs ตอนเปลี่ยนไป stream key พี่โก้อะแล้วไม่มีปัญหาเลยพี่
ไม่แต่มันก็เป็นตลอดนะไอเรื่องที่
ผมเป็นไงพี่
แต่มึงไม่น่าเป็นสุดไรเบียร์
อะไรนะ
ทำไมวะ
ปกติเป็นในเบียร์ไม่มีเสียงลมเลยไง
ก็ถึงบอกนี่ไงว่ามันเป็นได้ไงตอนกูเปลี่ยน stream key พี่โก้มาตรงนี้หน้ากูมีคน
โอเค
ใต้ตีนกู
น่าจะเหลือคนบอทเหรอเฮ้ยทำไมตายในคนเยอะจังวะ
อ่ะจะทีเถอะ คนลงเต็ม
มี M4 นะตรงนี้ก็บอกหนึ่ง
I got supplies.
เลี้ยวเลยกู เออแมวละ
เอาเดี๋ยว
ตรงที่ mark นะ
อยากเห็น M16 ทั้งเกมผมไม่เล่นแล้วครับ M4 ยังไม่คล่องเลย
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ไปด้วย ไปล็อตอ่ะน่าจะมีคนเครื่องบินไลน์เครื่องบินอยู่กัน
ชุดที่เมียใส่ได้จากกล่องใช่ครับ ได้จากกล่องมั่มมี
แต่แค่ล่างจะได้ดูสี่คนเลย
ตัวเสาร์นี้ไป ร้านอ่ะพี่
อ่ะ เออ ว่าจะไป ว่าจะกิน
ตอนนี้เปิดร้านได้แล้วเหรอพี่
ไม่ได้เปิดเราไปกินกันเอง
อ๋อ
หมายว่าก็กินฟรีด้วย
นี่เนี่ยใครวะ
เออมีใครบ้างอ่ะ
ก็ทักทีมงานไป
วันนี้พี่ไปเหรอ
ไม่ใช่
วันที่23
อ๋อ
วันที่5เดือนหน้าเขากลับ
แต่วันนี้เขาก็ไปกินอยู่ดิ วันนี้เขาก็ไปกินกันอยู่ดิ
ใครไปกิน
พูดถึงใคร
ฮะ ว่าอีลูกับไอ้นี่อีลูมิด
ใช่เหรอไม่ได้กินมิดยัง stream ยังเล่นห้องซ้อมอยู่เลย
เจ้าไอ้นู่นมันไป น่าจะเพราะพวกผู้หญิงจะมั้ง
อ๋อ
จะเห็นรถเฟียสบอกจะไปซ้อมที่นู่น
เราผู้หญิงนัดทานข้าวกัน
มันกันรถนึงมันหมด
แก๊งแม่บ้านเหรอขอบคุณจูเนียร์ด้วยนะครับขอบคุณดาว100ดวงด้วยนะครับ
เออ
ไม่รู้เรื่องนี้
ไป
เรื่องนี้พ่อบ้านไม่มีสิทธิ์ไง
เอี่ยวไปได้ เอาหยิบปะล่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับไม่ได้ไม่มีแล้วครับ
พี่นี่ไปไหนที่ไอ้นี่ครับ ที่นอนอยู่ครับ
ยังไม่ฟื้น กูยังปิดอยู่เลย
แต่ลายมันก็ตัดล่าง
ไม่มีคนมีคน
ตรง
เฮ้ย ระวังนะ ไม่รู้จุดนะ บอกก่อน
อยู่ตึกอิฐ
ตรงข้ามผมตัวหนึ่ง สองตัว
งั้นเรา
เฮ้ยต้อง
สองตัวมาชิดขึ้นตึก
เราชิดติดกันแล้ว เน็ตได้นะ
คุณเนตอยู่
เน็ตนะ ปฏิจัก
โอเค โอเคโอเค เออ thank you เฮ้ยเราพร้อมจะ bye bye ยัง ไป นี่ senior is suit blue suit blue โอเค ตรงไหนพี่โก้ คน ก็มึงตอบเขาดิ เนี่ย clothes blue senior and yellow suit เออนี่ มันบอกแค่ hello guys เอิญพร้อมยัง พร้อมจะ bye bye ยัง พร้อมจะ bye bye เฮ้ย bye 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 ทำไมปัญหามันเยอะจัง เสียงเกมหายอ่ะ ได้ยังครับ
มันอุตส่าห์เป็น FC เราให้มันไปตายที่อื่นเถอะ
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye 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 bye
Hello my friend
ไอ้เหี้ยฆ่าเพื่อนไม่สาม
Hello, my- You want me kill you?
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งสงสารเพื่อนแม่งเลย
โอเค โอเค
เหี้ยเพื่อนเป็นปุ๋ย
โอเค
My name is
กูขึ้นเรื่องมาไงเบียร์กูงงเลยโดดๆ
White Listed Pro.
เฮ้ยแล้วมีคนขับรถมาถึงนี้ไม่ใช่เหรอ
มันพูดอะไรของมันวะกูไม่ได้ยินเลยนะ
อะไรนะพี่
हाँ, shout out दे रे बोलो, shout out दे रे।
ฮะ ฮะ
โอ้หัวจะปวดไปดีกว่า ไปดีกว่าคุยไม่รู้เรื่องเลย
เอ้ย เอ้ย
ไอ้ดิ
ไอ้นี้
มันมีคนขับรถไปนี่
ไอ้เพื่อนเขาเป็นปุ๋ยหมดเลย
Hello bro.
ดีนะอยู่ชั้น
Hello bro, shout out to white
ไอ้ มึงจะให้โลอีกนานไหม
โอเคโอเคบ๊ายบาย
Shout out to white teacher.
โอเคบ๊ายบาย
เอ้า
Yeah, exactly.
บ๊ายบาย
ไอ้นี่
ไม่เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเขาเหงาไงพี่
มึงจิตใจทำไมเหี้ยมโหดขนาดนี้
พี่จะปล่อยพี่
ไหนพี่โก้รถขับมาตรงไหนมักเหลือใช่ไหม
พี่จะปล่อยให้เพื่อนเขานั่งรอเหรอวะ
เออมันขับตามถนนนี้ไป
ฮะพี่จะปล่อยให้เพื่อนเขาสามคนนั่งรอเหรอวะพี่ที่เราฆ่าไปแล้วอะ
กูไม่ได้ฆ่า
มึงฆ่า
ไม่ถ้าเป็นคนผิดทีแรกต้องเป็นคนเปิดน็อกไว้แล้วสั่งชาร์จก็คือไอ้กล้อง
ผมไม่รู้ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
กล้องบอกกูผิดอะไร
ที่มันขับตามถนนไป
ขวามีคน
เฮ้ยขวา
สายจะหลุด
เดิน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 
เดินแล้ว
ขวาตอนนึงวิ่งออกไปข้างนอกอ่ะ โอเคโอเค
ข้างนอกตัวนึง
มุมบ้านขวามุมบ้านขวาตัวนึง ข้างนอกข้างนอกอีกออกไปข้างนอกแล้ว
ข้างในก่อน
ไล่ขวาไล่ขวาไล่ขวา
ไปซ้ายกูมา
ปาระเบิดใส่กู
หมดหมด
กูระเบิดเข้าห้องไปเฮีย กูระเบิดเข้าห้องไม่คิดว่าจะโดนเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก็ report แม่ง
เฮ้ย
ใจเย็น
ค่อยๆคุยกันพ่อหนุ่ม
เอาแล้วทำไมเขาตายกันหมดเลยวะตรงนี้
เยี่ยไม่ชุบด้วยได้ดิ
ลูกพี่พี่ใครทำลูกพี่ครับลูกพี่เอิญ เบนเล่นสนุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่โก้ถืออะไรอะ พี่โก้ถือ
เฮ้ยอย่าเข้ามา
ขวาทาง
บล็อกไว้บล็อกไว้
กันไว้ว่า
เอาอะไรเอาอะไรพี่โก้เอาอะไร
เอาอะไร
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง มีคนยิงหมู่บ้านนี้ เบียร์เบียร์มีคนยิงมาหาคนดีกว่าเบียร์
โอเคถูกไปถูกไปเพื่อนสู้ๆก็
ตรงไหนตรงไหนหมู่บ้านไหน มันมีคนยิงจริง
ก็รู้แล้วพี่
มักส้ม
มีคนยิงผมก็เก็บของอยู่
อยู่ของไปได้
เออ
เก็บเสียงอะ
เอ้ยก่อน
ก็
แตะแตะแตะ
ลุยเลยเพื่อน
ไปเจอแล้วอยู่หลังไอ้นี่
คนเจ็บมากหัวแตก
ทำให้ อยู่หลังคอน อยู่หลังคอน
เฮ้ย
โอเคโอเค
เธอต้องวิ่งไปชิดหนึ่งหนึ่งหลังคอนแล้วว่าจังหวะเนี้ยแต่ก่อน
ไม่สองตัว
ไปเอานั้นน่ะไปกิน
น็อกสอง น็อกปะวะ
เจ็ดเค
มีตัวหนึ่งอยู่ไกลๆมีตัวหนึ่งอยู่ไกลๆเลย
Watch out!
ไกลๆเหรอ
เออไกล
หมดวะ
หมด
เบียร์ใจโหดเยี่ยมมากเฮ้ยผมไม่ได้ใจโหดเยี่ยม
เยอะ
เฮ้ยลมผมหายยังว่าผมไปแก้มาแล้วพี่ ลม
หายแล้วหายแล้ว
เออใจเย็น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 
หายแล้วมั้ง
โอเค
เย็นใจเย็นใจเย็น ต้องมายังวะ ยังไม่มา
ยัง ตายที่แรกมันไม่ไวขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยเมื่อกี้เราจบที่18พี่เราไม่ได้ตายที่แรก
อ๋อใช่เหรอ
ใช่
มีคนตายเร็วเอาอีกเหรอ
เออ
ไป
เราเล่นข่าวนี้ดีกว่าเบียร์
ศึกแย่งชิงตำแหน่ง
ไม่ได้พี
อ๋อเออว่าเปิดไมค์อออยู่
ทำไมแต่บีซีไม่ยิงนิ่งเหมือน
โอ้แล้วพีซีคูณสี่ยิงขนาดนี้
พีซี กูก็นิ่งเหมือนที่กูยิงโมบายแหละเพื่อน
เออต้องจัดตั้งหน่อยละ
เอิญว่าไงวะเอิญ สำหรับค่ำคืนนี้ แต่ก่อนซ้อมเราต้องพีบีนะพี่ป่ะแต่ขอไปอาบน้ำก่อน
พีบีก็
เออ
10 ดอลลาร์คนบี
ก็มึงได้รหัสมา
เกมคอมกันนะพวกเอง
สุบกูไม่มีดีนะเว้ยพีบีอ่ะ
เออเขาสมัครใหม่เล่นกันไม่รู้เหรอกูสมัครใหม่ไปแล้ว
เอางั้นเลยอ่ะ
จะเป็น
ฉายาจะเป็นที่สุดของเราก็แค่ฉายาบ้างแค่นั้นแหละก็
อย่าบ้าง
เฮ้ยรถหน้า
เฮ้ย
รถจะระเบิดแล้ว
กูบอกเลยว่าไม่รอดถ้าไม่จอด
ลงแล้วลงแล้ว
จอดมันจอด
แต่มีซ้าย
ซ้ายตัวหนึ่ง
ซ้ายซ้ายใกล้ ก็ขวาแล้วกูไม่น่าจะทันซ้าย
12ในอนาคต
ทำไปอย่างนี้
เฮลโลเฮลโลจีนาย เฮลโล
มันอยู่กับมันเหรอ
ลุกหน่อย
เอาอ๋อเอามึงโดนยิงตรงนั้นเลยเหรอวะ
เออตรงเนินนี่แหละ โอ้มันยิงชุดเดียวล่วงเลยเนี่ย
ค้างบ่อยขนาดนี้เป็นเพราะ
เออมันสโมกว่ะเอิญ
น้ำแน่
เฮ้ย
โก้แล้วขับรถช่วยดีกว่าปะ
บนหัวบนหัวเอิญ
ขวามือ
แป๊บ ไม่ได้ขึ้นเบียร์กูจะขึ้นแท่นนี้
นะเติมยาไปกลับไปไม่น่าทัน
มันลงข้างล่างตัวหนึ่งว่ะ บนหัวตัวหนึ่ง ลงข้างล่างถอยไปข้างหลังละ
ทัน
บนหัวกูตัวหนึ่ง
โอ้โหรถพังไป
ไม่มีรถตู้เราไง
Thank you Chapin 2500 star Thank you
โอ้ไปไหนมันไว้ตัวนึง
เดี๋ยวคำสมัตตัง
ขับอ้อมซ้ายไปดิกล้อง
โอเคพี่
เอาแล้วมันไปเข่าหนูได้ไงอ่ะ
ไม่อยู่เขากับพวกผมนะพี่
ไม่รู้อ่ะ
รู้ มันข้ามไปเข่าหนู
อยู่
ไอ้ระเบียงขึ้นไปได้ไงวะเอาไอ้กล้องไม่รับ
เดินขึ้นมา
เบียร์บนหัวกู
เดินหัวมึงอะ
มึงอ้อมซ้ายไปเลย
เออมีตัวค้ำไกลอีกว่ะ โอ้โหมีตัวดักฝั่งนี้ รอบนี้กูจะจับ
หนึ่งกูอ้อมอยู่
ไม่มีข้างบนหัวตัวนึงขวามือเอิญ
ขึ้นยังไงอ่ะ
ก็ปีนฝั่งนั้นนะพี่
ปีนไม่เป็น
ตายหมดแล้ว
อ้าว
ไอตัวไกลอ่ะ
ทางบ้านนะ
ตัวทนายอ่ะเอิญตัวทนายไกล
บ้าน
บ้านอยู่
ตายหมดก็แย่แล้ว
อ้าวกูยิงแล้วมันตายเลยนะเว้ย
คุณตี้เหรอ
กูเห็นสโมกขึ้นตรงนี้
สโมกขึ้นอย่างนี้ก็
โอเค
ไม่เล่นแล้วไปดีกว่า
มันเจอ
ไม่เห็นวี่แววเลย
ขอบคุณนะขอบคุณพี่กิ๊ฟที่ดาว
เจอคนนึงกูเจอคนนึง อยู่นี่
Watch out.
อยู่หมู่บ้านนี้นักเหลือง
ตรงควันไม่มีคนว่ะ มันไปไหนหรอกวะ
พี่โก้งอนเลย เอาคุณดาว10 ดวงอย่างน้องตังด้วยนะค่าโฟน12เลยนะ
เอ้ามันไม่ยิงกูอีกแล้ว
ใช่เหรอ
ไอ้เลข3มาแล้ว อีกประมาณ5 นาทีก่อน
ไม่เป็นไรพี่ผมยิงให้ก็ได้นะพี่โก้
Hello my friend Hello my friend
พี่โก้ผมยิงให้ได้นะพี่สนใจเปล่า
What is your name
พี่โก้ผมยิงให้ได้นะพี่ว่าไง
ฮะ
ตรงไหน
ผมยิงให้พี่ได้นะพี่ว่าไงผมกลัวพี่เป็นอันตราย
อ๋อ
ตรงไหน
How are you How are you
Hello กุ๊กกุ๊ก selamat datang Hello
Hello กุ๊กกุ๊ก
ให้พี่โก้เรา
Hello selamat malam
ห้องเรามาแล้วนะพี่
ส่งห้อง
You say สวัสดีครับ
ปาดขวาเพื่อหวังผลผมพร้อมยิงพี่
สวัสดีครับ my friend
ขอแค่คำสั่งจ่าสแน็คเกอร์
เอาเลย โอ้ my friend เฮ้ยมันทงไทยด้วย
นี่มันรายการอ่ะ
มันทำอะไรวะ
ขึ้นรถมายืนคุยกับพี่โก้อยู่ ดีครับหนุ่มแมนทักทายแฟนอีกแล้ว ไอเวมันจะเข้าวงไหมไอ้กูรับมันนะ
เออไม่ต้องเดี๋ยวกูเดินได้ ปาดขวา
โอเคเดินได้ใช่ไหม
กูรอคำสั่งเสียงเจ้า
มาเอาให้มันจบเลย หมดเวลาพอดีเหลือ2 นาทีวงบีบแล้ว
โอ้ภาพกูค้างอีกแล้วไอสัตว์วันนี้กูค้างมา4 รอบแล้วเกมเนี้ย
เน็ตมึงไม่ดีอ่ะเปีย
อะไรนะพี่ไม่ใช่ที่เน็ตพี่เป็นค้างภาพ
เน็ตมึงไม่ค่อยดี
มันเป็นภาพค้างในเนี่ยพี่ภาพค้างใน Streamlabs อะ
Streamlabs ปะเออกูเป็นเหมือนกัน มาตาตัง
ตอนอัพมาใหม่เนี่ยพี่อัพ patch มาใหม่เป็นไม่พักเลย
ผมก็เป็นมันต้องแบบปิดภาพใหม่แบบใหม่
เออ
มาเอาให้มันจบเลย เดี๋ยวจะเข้าห้องไม่ทัน
ดวงจบเข่าด้วย
อ้าวเป็นกูที่ถูกเลือก
ว่าน่าจะจบ
จบไปนั่นแหละกูขึ้นเข่าไม่ได้ด้วย
ทีเนียลทีเนียลฮัลโหล
โอ้โห สมแล้วกับที่ซ้อม SLR มา
ซ้อมมาอย่างเยอะนะ
การเคาะ SLR คูณ3มา
ยันในโมบายกูบอกเลย
ไม่มันหัวกูมีคนว่ะ ดีนะกูไม่ขึ้นไป มันต้องอ้อมอีกฝั่งนึงเบียร์ ฝั่งนี้มันขึ้นไม่ได้
รับนี่ทางลัดครับผม ทางลัดที่ว่า กูต้องเป็นนักปีนเขาใช่ไหมเนี่ย ทางกู
ทำมึงขึ้นได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
กูขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นได้อยู่
กูมาแล้วอ่ะทางกูอ่ะ
เออดีแล้ว
เอามึงไม่เจอคนเหรอ
รีบเคลียร์ให้จบๆก่อนกูจะหลับนะ
แล้วกูยิงศพ
ลงไปบาย
ตัวไกลตัวไกล
Enemies ahead.
ตัวไกล
ตรงไหน มีอีก
น็อกอีก เชี่ยผมไปยิงหุ่นไร้กา โอ้ย
เออกูก็ไปยิงหุ่นไร้กา
ก็มีไหนวะเนี่ย
ยิงตรงหินนี่แหละซ้ำให้มึง เดี๋ยวตรงไหนว่า เฮ้ย กูไม่เห็นสไปเดอร์แมนว่ะ
Marked a location.
เพราะกูโดนยิงเจอแล้ว
น่า น่าจะอย่างนี้
เดี๋ยวตัวเดียว
ตาย
กูเหมือนเห็นสไปเดอร์แมนแป๊บๆตรงนี้ โดด
มันยังไม่หมดนะตรงที่ที่เบียร์ยิงอ่ะ
เหลือตัวเดียวพี่
อ้าว
ตายแล้ว
ตายวงเอา สรุปคืนนี้เราจะตีไหนเดียทีวีอ่ะ
พีบีดีรออะไรอ่ะ